ทีนี้ไปที่อีกคนหนึ่งบ้างคนนี้ได้โพสต์คำคมไหมเนี่ยคุณชมพู่อารยา
คนนี้ไม่ค่อยโพสต์คำคมแต่คนนี้จะโพสต์ลูกบ่อยมากสายฟ้ากับพายุเพิ่ง
น่ารักมากเลย
happy birthday กันไป
ตอนนี้โตแล้วด้วยอ่ะโอ้โตแล้วก็ยังน่ารักอยู่เลยคุณผู้ชมแต่ทีนี้เนี่ยพูดถึงคุณแม่ชมพู่อารยาเนี่ยนะครับล่าสุดเขามีการเปิดรายชื่อของกรรมการของ
โตแล้ว อืม
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ดเอาเนี่ยถ้ามาเป็นเนี่ยบอกเป็น
อืม ค่ะ
mentor ได้ไหม
อ่า
มาเป็นกรรมการด้วยเลยไหนๆก็อ่ะเป็นนางเอกซุปตาอยู่แล้วมาช่วยมาปั้นมาเฟ้นสาวงามในเวที Miss Universe Thailand ด้วยมันจะเป็นไรไปคือตอนนี้กำลังจะเฟ้นหาตัวแทนสาวไทยไปแข่งไปปังในระดับ
อืม
Universe ก็คือไปแข่งกันในระดับนานาชาติซึ่งคุณชมพู่เนี่ยมาพร้อมกับคอนเซปต์ในปีนี้ที่เขาตั้งเอาไว้ก็คือเป็น Power of Passion
อืม
สตรีผู้ทรงพลังสู่เส้นทางชัยชนะเออ
อื
มาได้แบบคอนเซปต์ตรงมากๆเลยเอาเอ๋ปรินามาด้วยมั้ย
ม ไม่
เอาเดี๋ยวเอาชมพู่ไปก่อน
เอปารินาคนละเวทีเอปารินามาไม่ได้เพราะว่าเขานางสาวไทยทางนู้นคนละเวทีไม่ได้
เออเออเออ อ๋ออ๋ออ๋อเออ เขาข้ามค่ายมาไม่ได้ อ่ะเพราะฉะนั้นเอาเวทีนี้เอาแม่ชมพู่ก่อนแล้วกันแล้วก็หนึ่งในกรรมการนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังได้คนที่ได้ชื่อว่าเป็น
ค่ะ
Make Up Artist
อืม
ที่มีชื่อเสียงเป็นแนวหน้าอันดับต้นของประเทศไทยเลยนะครับก็คือคุณป้อมวินิตเนี่ยมาช่วยเขาเรียกอะไรมาเนรมิตความงามให้กับบรรดาเหล่าสาวงามที่จะมาประกวดกันในเวทีของ
ใช่
Miss Universe Thailand ด้วยเอางี้แค่ได้ยินชื่อของคุณชมพู่เนี่ยหลายคนก็ว้าวแล้วบอกโอ่้มาเวทีนี้แล้วหรอคือหลายคนอาจจะเห็นบทบาทของคุณชมพู่ในการเป็นนักแสดงมาแล้วในการเป็นพิธีกรมาแล้วทีนี้เดี๋ยวมาดูกันในรูปแบบของการเป็นกรรมการในงานประกวดแบบนี้
ใช อืม ค่ะ อืม
จะออกมาเป็นแบบไหนเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าในผลงานในภาพของคุณชมพู่เนี่ยเรื่องความสวยความงามก็ไม่เคยแพ้ใคร่
ใช
ปังมาตลอดเลย <coughs> แล้วทุกคนเนี่ยให้การยอมรับพอได้มาเป็นกรรมการของเวทีนางงามนี่คืออีกหนึ่งบทบาทที่ไม่เคยได้เห็นนะ
อืม ใช
ผมว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายและหลายคนกำลังรออยู่ว่างานนี้แม่ชมเนี่ยจะใครจะเข้าตาแม่ชมบ้าง
่ อืม จริง
แล้วคนที่เลือกคนที่เล็งไว้เนี่ยพอไปอยู่ในเวทีที่แบบเป็น
ค่ะ
universe อะสามารถที่จะเอามงมาฝากคนไทยได้ไหม
ใช่ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เปิดรับสมัครแล้วนะ ใครก็สามารถเข้าไป กรอกใบสมัครได้รวมไปถึงค่ะการตัดสินก็มีในเดือนตุลาคมอย่างแน่นอนซึ่งก็ต้องบอกว่าเรามองก้าวข้ามผ่านตัวแทนแล้วนะเรามองไปถึงคว้ามงที่สามเลยคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้จำได้ไหมคุณอภัสราคุณปุ๋ยพรทิพย์แล้วมงที่สามหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยค่ะเพราะว่าการเฟ้นหาตัวแทนสาวไทยนางงามไทยไปบนเวทีโลกส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนบอกว่าสาวไทยเนี่ยสวยสาวไทยเนี่ยเก่งสาวไทยปราดเปรียวมีความสามารถแต่เรื่องเดียวที่อาจจะพร่องไปสักนิดหนึ่ง
เออ อืม คือ
คือเรื่องของการตอบคำถาม
ภาษา
ปีนี้เขาก็เลยเฟ้นในส่วนของทัศนคติและการตอบคำถามให้ดีด้วยอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆสาวงามคนไหนที่จะไปสมัครนะก็เตรียมตัวเรื่องของการตอบคำถามแล้วก็ทัศนคติให้ดีด้วยนะคะ
อืม